ก็อยากจะให้เสียสละเวลา นะวันละประมาณวันพระก็ประมาณสัก1 ชั่วโมงนะก็อุทิศส่วนนี้ได้สร้างทำวัดเย็นนะแล้วก็นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเป็นประจำทุกวันพระเพราะว่าวันพระที่เราจะถึงนี้ตั้งใจ มีความเรียกว่ามีความรู้สึกถึงว่ายังคงอยู่นะบุญของเรายังคงอยู่ถ้าหากว่าบุญของเราไม่อุ้มชูไม่อุปถัมภ์
ตุโน ภันเต ภะคะวาสุนาการะปุเตปฏิคันนา ตุ อัมหากัง อนวัชตาจักวัตุวิ นังสัมปันโน สุขโต โลกมรกังสัพพมะกัง ส
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต
พระเทพสิทธิโสพล ท่านเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร ท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ที่เคารพรัก พี่น้องชาวจังหวัดสกลนคร จะได้มีความสุขกับอากาศที่เย็นสบายในวันนี้ วันนี้วันที่ 1 มกราคม ประชาคมอาเซียน ใน วันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้น การเริ่มต้นของประชาคมอาเซียนด้วย ในวาระพิธีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2559 ผมขออัญเชิญพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จากพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองที่สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผลมีสิ่งที่ประสงค์ ขอให้องค์พระธาตุเชิงชุม พ่อแสนและคุ้มครองทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนจังหวัดสกลนครให้เจริญก้าวหน้ามั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ
ท่านพระครูบนวิหารการผู้ช่วยจังหวัดวัดพระธาตุเชียงตุงก็จะได้แปลงแถวออกรับบิณฑบาตพร้อมกันนะด้านหน้าพระวิหารญาติโยมที่มาก็ให้กลับเช่นเดียวกันนะได้ตักบาตรกันทุกท่านทุกคนนะ ก็ได้ใจความบูชาองค์พายหน้าหลวงพ่อพรหมแสงหรือว่าจะทำบุญกุศลในส่วน
ครับเอาเลยเอาเลย มือข้ามหัวเลยข้ามหาง
ตรงพระนครคือหลวงพ่อพรหมแสงองค์พระธาตุเชียงตุงเป็นผู้เป็นที่พึ่งจิตใจของเรา3นะ17 ถึง 23 มกราคม 2500 องค์พระธาตุเชียงตุงมาร่วมกันสวดมนต์นะถวายองค์พระธาตุและหลวงพ่อพรหมแสงณวัดพระธาตุเชียงตุงวรวิหารแห่งนี้ตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไปนะจนถึงวันที่ 23 ส่วนวันพระก็ ก็ทำบุญตักบาตรกันไปเรื่อยๆนะไม่ต้องแย่งชิงในการตักบาตรนะก็พยายามทำไปร้อนนะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่รู้ว่าลมจากไหนนะอากาศเย็นแบบกระทันหันก็เป็นการว่าถวายพระสงฆ์ในโลกนี้ถวายทั้งหมดนะถวายเป็นสังฆทานพระสงฆ์ที่เดินทางมาในวันนี้